Paula lifestyle in Australia วันนี้จะมาทำลาบเห็ดนะคะ คงไม่เจที่แรกคิดว่าทำเจนะคะแต่วิดีโอมันคิวยาวเดี๋ยวจะไปตรงกับเจเนาะ <laughs> พอลาก็จะมาทำลาบเห็ดนะคะ ลาบเห็ดเนี่ยค่ะเห็ดถ้วยนะคะ เขาสไลด์เรียบร้อยหั่นมานะคะ สั่งพ่อบ้านว่าเอากล่องใหญ่อีกหนึ่งกล่องแต่มันคงไม่มีเขาก็เลยเอากล่องเล็กมาสองกล่องก่อนอื่นพอล่าก็ไปคั่วเห็ดก่อนนะก่อนจะมาปรุงและก็ลาบกันนะคะ ทุกคน ก่อนคั่วเห็ดพอล่าก็จะมาเตรียมหอมนะหั่นหอมซอยหอมก่อนนะคะ เครื่องปรุงนะคะ ไม่มีอะไรมากมายค่ะนะคะ เมนูนี้อาจจะไม่เผ็ดนะคุณพ่อบ้านอยากทานด้วยนะคะพอล่าก็จะทำสไตล์พอล่านะคะ หอมแดงค่ะ ซอยบางนะคะตามใจชอบนะคะ หั่นหอมเรียบร้อยค่ะ spring onion เนาะ พักนี้กินอาหารเบาๆนะคะ ชีนะคะ ต้นใหญ่มากเลยนะคะ ผักหอมป้อมผักชีบ้านเรานะผักชีไทยผักชีฝรั่ง coriander นะแล้วแต่จะเรียกเนาะ <laughs> ต้นใหญ่มากเลยนะคะ ซื้อมากินไม่ทันก็เริ่มจะเสียค่ะทุกคน เตรียมเครื่องปรุงเสร็จแล้วเราไปผัดเห็ดก่อนนะทำให้เห็ดสุกก่อนนะคะ จะผัดเห็ดด้วยน้ำมันงานะคะ เพื่อความหอมนะคะ ทำให้เห็ดสุกด้วยน้ำมันงานะคะ คั่วเห็ดก็จะใส่เกลือนิดนึงนะคะ ค่ะตอนนี้เห็ดก็สุกแล้วไปเตรียมการปรุงรสเลยนะคะ เห็ดกะละมังเลยค่ะนะคะ ค่ะจะเรียกว่าลาบเห็ดก้อยเห็ดยำเห็ดก็ได้นะคะ แต่พอลาก็จะเรียกว่าลาบเห็ดนะคะเห็ด <laughs> เนี่ยเห็ดหอมมากเลยค่ะทุกคนนะคะพอลาก็จะครั้งแรกก็จะบีบมะนาวเนาะพอลาไม่ทานเปรี้ยวอาจจะใส่ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ ซีกหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ใส่หอมแดงนะคะลงไปนะคะ ตอนร้อนๆเลยนะคะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ คงไม่เป็นลาบเห็ดเจนะคะทุกคน เพราะพระราจะใส่น้ำปลานะคะ ไม่ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ถ้าใส่ซีอิ๊วขาวก็จะเป็นลาบเห็ดเจเลยใช่ไหมคะทุกคน <laughs> ตอนนี้เห็ดยังร้อนอยู่เนาะ พระราก็จะใส่ด้วยข้าวคั่วนะคะ ลาบต้องมีข้าวคั่วใช่ไหมคะ ใส่ข้าวคั่วช้อนนะ ช้อนชาหนึ่งก่อนนะคะ พริกพระล่าไม่มั่นใจไม่อยากใส่นะ เพราะบ้านจะทานด้วย พระล่ากลัวเขาเผ็ดนะคะ น้ำปลาค่ะ น้ำปลาก็2ช้อนชานะคะ ใส่คนอร์ผงค่ะ ตอนนี้เห็ดเขายังร้อนอยู่นะคะ พระล่ายังไม่ใส่ต้นหอมผักชีนะคะ พอใส่ลงไปแล้วเขาจะลวกนะ สีเขาก็จะไม่สดนะคะ เทคนิคนะคะ ถ้าใส่ตอนร้อนสีเขาจะลวกนะ ผักก็จะไม่เขียวสดนะคะ ให้เห็ดเย็นก่อนนะคะ หอมมากเลยค่ะ พอคั่วเห็ดด้วยน้ำมันงานะคะ ใส่ข้าวคั่วลงไปหอมอีกสไตล์หนึ่งเลยนะคะ พอล่าชิมแล้วไม่เปรี้ยวนะคะ ใส่ความเปรี้ยวอีกนะคะ ใส่มะนาวเพิ่มนะคะ พอล่าก็จะใส่พริก ไม่เยอะนะคะ ปลายช้อนชาหนึ่งนะคะ ถ้าแบ่งให้คุณพ่อบ้านแล้ว พอล่าอยากทานเผ็ดนิดนึงก็เติมเอานะคะ ง่ายๆค่ะนะคะ ลาบเห็ดไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ เนี่ย ตอนนี้เห็ดก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ พอลล่าก็จะใส่ผักลงไปเลยนะคะ ต้นหอมผักชีโรยเลยนะคะ เนี่ย ไม่โรยแล้วค่ะ เทเลยค่ะ <laughs> คนเลยค่ะ ให้เข้ากันเลยนะคะ สีเขียวอาจไม่แดงนะคะ เพราะเราทำเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ เราไม่ต้องทานเผ็ดนะคะ ไม่ทำร้ายตัวเอง <laughs> แค่นี้ก็น่าทานแล้วนะคะ หอมมากเลยค่ะ ใส่ต้นหอมผักชีลงไปยิ่งหอมเลยนะคะ ลาบเห็ดพระไม่เคยทำนะคะ พี่สาวบอกมาว่าทำลาบเห็ดหน่อยสิ พระก็อ่ะโอ้จัดให้หน่อยนะคะ อร่อยมากเลย อร่อยค่ะ คนลาบเห็ดอร่อย ครั้งแรกที่ทำนะคะ จัดจานเสิร์ฟเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ลาบเห็ดถ้วยหรือเห็ดออริจินนะคะ ง่ายๆสไตล์พอลล่านะคะ จะเรียกว่าเมนูเจก็ไม่ได้นะ พอลล่าใส่น้ำปลานะคะ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ เมนูนี้ลาบเห็ดนะ พอลล่าไม่เคยทำ ทำออกมาแล้วก็อร่อยค่ะนะ ทุกคนลองทำได้เลยนะคะ สูตรนี้อร่อยจริงๆค่ะ ไม่เผ็ดนะคะ ไม่เผ็ดนะคะ เพราะคุณพ่อบ้านจะทานด้วย พอลล่าเลยไม่เติมพริกเยอะนะคะ สีสันน่าทานนะคะ อร่อยความอร่อยนะคะ ถ้าใส่น้ำปลาเข้าไปด้วยก็คงจะอร่อยใหญ่เลยนะคะ ทุกคนนะคะ กินกับข้าวเหนียวข้าวสวยก็ได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ